โม้มานานครับวันนี้ก็อยู่กับตู้ตัวจริงเลยครับผมครับตัวนี้ก็ออกแบบ ถือว่า ดีไซน์มาจากตู้หนังครับหลายคนเห็นไหมครับตู้หนังสมัยก่อนที่เป็นตู้ผีเสื้อครับผมครับที่เป็นดอก 6 7 8 ดอกอยู่ตู้ใบเดียวกันแล้วก็จะมีเสียงข้างครับตัวเนี้ยก็ดีไซน์มาจากตัวนั้นเหมือนกันครับแต่ก่อนฟังหนังเนี่ยเขาบอกเลยครับโอ้โหใบโหระพากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับยังดิ้นได้ครับผมจำความได้เลยครับสมัยผมเป็นเด็กครับยิ้มยิ้มภาพยนตร์ครับข้างนั้นเป็นแผงครับผมเปิดขึ้นเนี่ยอยู่ไม่ได้เขตนั้นทั้งเสียงคนร้องอะไรมาครบหมดครับผมก็เลยคิดถึงสูตรนั้นแล้วก็มาแปรผันใส่สูตรบนรถแห่ของเราครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผมกับการจูนการออกแบบก็ถือว่า ได้ผลมากพอสมควรครับแต่เสียงเนี่ยเราก็รู้ว่าเวลาขึ้นเล่นสดบ้างจะเป็นยังไงครับแต่ตัวเนี้ย ที่เราจูนกราฟทุกอย่างทำตามทฤษฎีทุกอย่างไม่ว่าเป็นทางด้านความห่างของดอกครับเราก็พยายามตัดความถี่ตามที่เราคำนวณไว้ทุกอย่างไม่ว่าเป็นทางด้าน horn ใช่ไหมครับนี่ horn ตามจริงน้อยเกินครับผมว่าจะใส่สัก6แล้วก็หาวิธีใส่ดูก่อนครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าสินค้าใหม่เนี่ยมันมีการทดสอบนะครับต้องใช้เวลาในการทดสอบมากพอสมควรแล้วทำไมต้องเป็น18 นิ้วเนี่ยทำไมต้องเป็น18 นิ้วครับเพราะว่าสมัยนี้เขาบอกเลยครับ12 นิ้วยังเอาไม่อยู่ครับสำหรับหูคนสมัยถือว่าหนักมากแล้วก็เบสก็พัฒนาขึ้นตลอดครับแต่ก่อนเบส18 นิ้วกลางก็12 นิ้วเหมือนเดิม เบส21 นิ้วกลางก็12 นิ้วเหมือนเดิมเบสวอย 7.5 อีกกลางก็12 นิ้วเหมือนเดิมเห็นไหมครับกลางอยู่เท่าเดิมแต่เบสเนี่ยเราขยับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้เสียงกลางเราเนี่ยลงไปหาเบสไม่ถึงหรือเอาง่ายๆหรือ mid low ไม่พอนั่นเองครับ mid low เพียงเสียงพวก snare คนหนาเนี่ย ถ้าเบสมันแรงเนี่ยเบสก็จะกลืนไปหมดทำให้เราได้ยินเสียงแหลมเวลาเราแห่เนี่ยคือหนึ่งโจทย์ที่เราพัฒนาเป็น18 นิ้วครับผมครับหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่เอา15 นิ้วก็พอ15 นิ้วเนี่ย ที่ผมคิดเนี่ยมาอยู่กึ่งกลางครับระหว่าง 18 แล้วก็ 12 นิ้วมาอยู่กึ่งกลาง ผมเคยมาใช้แต่ก่อนใช้ mid low เหมือนกันครับโอ้โหครับคอแตกหมดเพราะว่ามันอยู่กึ่งกลางทั้งบัตรน้อยมากอยู่ด้วยกันทำให้มีปัญหาผมก็เลยแก้ปัญหาเอา18 นิ้วไปเลยครับถือว่าจบไปเลยครับ18 นิ้วตัวนี้ครับแล้วก็18 นิ้วตัวเนี้ย คุมโทนได้ดีมากเสียงที่ออกมาก็ถือว่าเป๊ะมากแล้วก็กราฟความถี่ที่เราตัดก็ถือว่าตรงตามความถี่ทุกอย่างครับที่เราทำงานกันครับผมครับก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าหรืออีกหนึ่งโปรเจกต์นั่นเองที่เราออกแบบมาเพื่อสำหรับสายแห่ของเราโดยเฉพาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เบส21 นิ้วไม่น่าพอแล้วสมัยนี้ครับสมัยรถแห่เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น24 นิ้วสำหรับเสียงเบส24 นิ้วก็เป็นวอ 7.5 อีกต่างหาก <laughs> ถือว่ารถแห่ปีนี้ ไปเยอะและไปไกลมากแล้วก็หลายคนถามว่าแหลมที่พอไหมแหลมยังไม่พอครับแหลมยังมีต่อเพิ่มมาอีกครับอย่างแหลมตัวเนี้ยมันจะเป็นวอย4นิ้วนะครับเนี่ยเป็น Neo วอย4นิ้วเนี่ย มันเก่งทางด้าน mid high mid high ก็คือเสียง mid คือเสียงคนอ้วนครับเอาง่าย mid high เนี่ยตรงเนี้ยผมตัดที่ mid high จะผมมีหนึ่งแถวตรงนี้ครับเนี่ยหนึ่งแถวสองข้างสลับ mid โดยเฉพาะเห็นไหมครับแล้วก็ออกแบบ ไว้ทั้งหมดหลายความถี่พอสมควร mid low Horn Mid แล้วก็ High ทั้งหมด 4 ความถี่ในตู้ใบนี้ครับผมบอกเลยว่ามันแน่นอนครับผมครับแต่มันยังไงก็ไม่รู้เราต้องไปออกงานจริงก่อนแล้วก็ฟังเสียงโทนดูก่อนว่าโทนมันได้หรือเปล่าครับผมครับ tuning ก็บอกตลอด tuning ก็เหมือนกับจูนไมค์จูนเส้น phase ตามทฤษฎีทุกอย่างครับผมครับไม่ว่าเป็นการความถี่ตามที่ดังแต่ tuning มันขึ้นรถไปแล้ว มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรครับเสียงเบสจะมาชนมันแรงเกินไปหรือเปล่าเขย่าหัวรถชนรถจะมีบางความถี่ที่เราไม่ต้องการออกมาหรือเปล่านะครับนั่นคือ tuning เราต้องมาดูนั้นว่าโทนจริงๆเป็นยังไงครับที่ลองจริงๆเราก็จะเอารถโฟล์คลิฟต์ไปยกแล้วก็ยกขึ้นตามตำแหน่งความสูงของรถที่เราจะลองกันครับว่าเป็นยังไงครับผมครับโอเคลองเสียงครับผม
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัว แต่หัวใจอ้ายก็ยังห้าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปนำกัน อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันว่าอยากสิไปเบิ่งเอกซาวด์สักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกซาวด์อยากมีเครื่องเสียงเอกซาวด์อยากไปเบิ่งหมู่เอกซาวด์อยากสิไปชัยภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้ ถึงมันสิยังห่างไกล สร้างรถแห่คันบักใหญ่ความฝันอ้ายคือเอกซาวด์อยากมีรถแห่เอกซาวด์อยากมีเครื่องเสียงเอกซาวด์อยากไปเบิ่งหมู่เอกซาวด์อยากสิไปชัยภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้ ถึงมันสิยังห่างไกลสร้างรถแห่คันบักใหญ่ความฝันอ้ายคือเอกซาวด์
เป็นไงครับฟังเสียงผมบอกเลยว่าดุดันแน่นอนครับแต่ผมก็ต้องพยายามมาดูโทนก่อนที่เนี่ยโทนก่อนว่าเป็นยังไงมาไงครับจะลองเปิดหลายเพลงดูแล้วเปิดหลายทำนองดูว่ามันรับความถี่ได้หรือเปล่าบางความถี่อาจจะเด่นเกินไปหรือแรงเกินไปบางทีอาจจะหลบเกินไปเวลาขึ้นไปอย่างนั้นอ่ะพอเวลาขึ้นตู้ยกขึ้นสูงเนี่ย mid low ก็จะหายครับแรงก็จะหายด้วยครับผมครับความถี่ก็หายเยอะพอสมควรพอขึ้นแล้วปุ๊บผมก็ต้องมาฟังดูว่าความถี่ในเติมได้หรือเปล่า mid low ตรงนี้เติมได้หรือเปล่า mid high นี้เยอะไปหรือเปล่าแล้วก็มาลดในคอร์สเราได้เลยสำหรับตรงนี้ครับผมครับก็เป็นจุดที่หนักเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ไม่มีใครทำครับเอาง่ายๆมีแต่ผีบ้าเอกซาวครับชอบทำโปรเจกต์ประหลาดประหลาดใส่บนรถแห่ครับผมครับคอยติดตามชมและให้กำลังใจทีมงานเราด้วยครับผมครับขอบคุณครับผม